กราบสวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY บ้านบ่าวกึ่มนะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ไปเก็บ ใบไม้นะครับผมก็มีใบไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งสามารถใช้แทนใบก้ามปูได้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปชมด้วยกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นใบอะไรนะครับผมที่นำมาใช้ปลูกบอนสีแทนใบก้ามปูนะครับเพื่อนๆครับผม ไปชมด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะพาเดินไป โกยเอาใบไม้นะครับผม นี่นะครับ โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็น ท้องฟ้าที่ระยองนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงเลยนะครับผมช่วงสักประมาณ3 โมง 4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ไปเก็บใบไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าใช้แทนใบก้ามปูได้นะครับนี่ก็จะเป็น บ้านร้างนะครับผม ข้างๆบ้านร้างนะครับผมก็จะมีใบไม้ที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นใบอะไรนะครับผมแอนแอนแอนนี่นะครับผม ใบไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่า ใบอะไรครับ ใบมะขามนะครับผมนี่นะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นมะขามต้นใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไปเราไปเก็บเอาใบมะขามด้วยกันเลยนะครับ ใบมะขามเขาก็จะหล่นลงมาตามพื้นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมเต็มไปหมดเลยเนาะ นี่นะครับ ผมก็จะ นำใบมะขามนี้นะครับผม นี่นะครับใบมะขามที่ผมได้กวาดเอาไว้นะครับผม มา เอากระสอบมาเร็วๆ กระสอบกระสอบ <laughs> นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นกระสอบใส่ใบมะขามของเราเนาะอ่ะถือกล้องแป๊บหนึ่ง เราก็จะโกยใบมะขามใส่กระสอบ ผมก็จะนำ ใบมะขามนี้นะครับ นำไปปลูกบอนสีแทนใบก้ามปูนะครับเพื่อนๆครับ ใบมะขาม3ส่วนดินร่วนซุย1ส่วนนะครับผมแล้วก็ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับเพื่อนๆครับผมก็สามารถใช้ทดแทนใบก้ามปูได้นะครับ นี่นะครับผมใบมะขามของเรา ไม่ใช่ของเราสิ ของเขาเอ้ย <laughs> ถ้าเราเอาไปก็เป็นของเรานะครับผม ซึ่งเขาทิ้งแล้วนะครับผม อยู่ในบ้านร้างนะครับ ผมก็จะใช้ใบมะขามนี้นะครับผมในการปลูกบอนสีที่สวนของผมนะครับ เนื่องจากว่าที่ระยอง ไม่ค่อยมีใบก้ามปูนะครับเพื่อนๆครับผม ใบก้ามปูไปซื้อเขาก็แพงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ถุงหนึ่งก็สักประมาณ 40-50 บาทนะครับต่อถุงหนึ่งแพงมากๆเลย ผมก็เลยต้อง ใช้ใบมะขามเอานะครับโอเคครับผมแค่นี้นะครับไป เราไปกันเลยครับผม นี่นะครับผมใบมะขามที่เราได้ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมดินด้วยกันนะครับผมเป็น EP ที่2เนาะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับผมพาเพื่อนๆมาเอาใบมะขามนะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ